ว่าในท้องถิ่นเราเองเนี่ยก็มีภารกิจหนึ่งที่เรา ได้ทำอย่างต่อเนื่องก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุ เรื่องของการ ทำเรื่องกองทุนตำบลมานะครับ การทำเรื่องของ long term care นะครับ ส่วนหนึ่งทำให้เราไปพบ พี่น้องกลุ่มหนึ่งนะครับที่มีประเด็นที่เขาต้องทำกายภาพอย่างต่อเนื่องนะครับ เทศบาลมีรถรับส่ง ผู้ที่ต้องกายภาพไปโรงพยาบาลนี้ก็หลายเคสนะครับ ตลอดเวลาที่ต่อเนื่องที่ผ่านมานะครับ ทีนี้ก็ พอเราเจอคนกลุ่มนี้มากๆเข้านะครับ เห็นว่าเขาจะมีภาระที่จะต้อง ดูแล ค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าเหมารถบ้างในกรณีที่เราไม่สามารถไปส่งได้นะครับ แล้วก็คนไปเฝ้าไปดูแลนะครับ ประกอบกับว่ามาได้รับทราบจากเรื่องของกองทุนฟื้นฟูจังหวัดนะครับ โดยทางท่านผอ.ส้ม และก็ทีมงานเนี่ย ได้พูดคุยให้ฟังเรื่องของการทำสนใจที่จะทำเรื่องของกองทุนฟื้นฟู หรือไม่อย่างไรนะครับ ทีแรกเราก็งงๆนะครับว่ามันคืออะไร พอเราได้รับทราบข้อเท็จจริงว่ามันเป็นเรื่องของการ ทำห้องกายภาพอยู่ที่ท้องถิ่นนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่พวกเราน่าสนใจนะครับ แล้วก็ปัจจัยอีกอย่างหนึ่งก็คือนโยบายของผู้บริหารนะครับที่ มีความมุ่งมั่นที่จะดูแลเรื่องสุขภาพของพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องมาตลอดนะครับ ก็เลยทำให้เราสนใจแล้วก็เข้าร่วม กิจกรรมโครงการนี้นะครับ ผมมองเรื่องของการบูรณาการร่วมกันนะครับ มีผู้ที่มีส่วนได้เสียผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาหลายคนหลายฝ่ายนะครับ เข้ามาช่วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น นักกายภาพบำบัดซึ่งเป็นตัวจักรที่สำคัญเลยนะครับ อันนี้ยังไม่รวมถึงเจ้าของงบประมาณก็คือทางกองทุนฟื้นฟูจังหวัดนะ ในพื้นที่เราก็มีนักกายภาพ มีโรงพยาบาลนะครับ มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่2แห่งนะครับ แล้วก็ลงมาถึงตัวผู้ที่จะมาช่วยขับเคลื่อนให้ก็คือ CG นะครับที่มาทำหน้าที่รวมทั้งนักบริบาลของเรา แม้ว่าผมอาจจะมี ปัญหาในเรื่องของบุคลากรในกองสาธารณสุขเอง ซึ่งมีค่อนข้างจำกัด แล้วก็จำนวนน้อยนะครับ แต่คิดว่า พวกเราทุกคนก็มีใจมุ่งมั่นนะครับ ใช้บุคลากรใน สำนักงานของเรานะครับ หลายกองหลายฝ่ายเข้ามาช่วยสนับสนุนกันนะครับการบูรณาการร่วมกันของทุกฝ่ายนะครับ ถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ พอเราได้ทำไปเนี่ยเราเห็นเขามีความสุขนะครับ เราก็จะรู้สึกอิ่มใจนะครับผมว่า ตัวการทำความเข้าใจกันแล้วก็ประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นแล้วมันเห็นชัดนะเรายกตัวอย่างเช่น กลุ่มสโต๊กที่ผ่านเรามาเกือบ3 ปี 20 กว่าคนนะที่หลายคนกลับไปใช้ชีวิตได้ปกตินะครับมีบางคนนอนติดเตียงอยู่ 2-3 ปีแล้วมาเจอศูนย์ของเรานะครับเข้าไปช่วยเหลือช่วยไปทำการกายภาพของเขาให้มีความถี่มากขึ้นบ่อยมากขึ้นเขาก็สามารถกลับมาช่วยเหลือตัวเองอาจจะไม่ดีที่สุด 100% แต่ก็ยังพอที่จะแบ่งเบาภาระครอบครัวได้
ก็ประทับใจทีมงานทุกคนของเทศบาลตำบลยายแย้มวัฒนาค่ะตั้งแต่ท่านปลัดเลยที่บุกเบิกจริงๆต้องขอบคุณท่านนายกด้วยแต่ว่าตอนนี้ท่านนายกท่านหมดวาระไปค่ะก็ทุกคนเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นน้องที่อยู่ในกองที่รับผิดชอบแล้วก็ CG ค่ะแล้วแม้กระทั่งคนไข้ที่แวะเวียนมาทุกอย่างเป็นแรงผลักดันให้เราดำเนินการไปในหลายๆศูนย์ต่อเนื่องไปก็เพราะว่ามียายแย้มตรงนี้เป็นต้นแบบแล้วก็น้องปอนะคะ <laughs> น่ารักมากค่ะก็อยากจะฝากว่านักกายภาพทุกคนนะคะให้มาดูน้องปอเลยค่ะว่าบุกเบิกแล้วก็จริงๆมีกำลังไม่ได้เยอะกว่าที่อื่นเลยแต่ว่าสามารถขับเคลื่อนได้ดีก็เป็นกำลังใจให้มีอะไรก็ประสานขอเป็นหนึ่งในพลังของเทศบาลตำบลยายแย้มนะคะขอบพระคุณค่ะ
คุณจะรู้ว่าอ๋อมันมีคนที่เขาทำแล้วมันดีขึ้น โอเคอาจจะไม่ได้ดีกลับไปเป็นเหมือนเดิม แต่ว่าอย่างน้อย ก็ได้กลับมาใช้ชีวิต ประจำวันได้บ้างส่วนหนึ่ง นะคะได้มาเจอเพื่อนๆได้มาเจอกลุ่มคนที่เป็นโรคเดียวๆกัน ก็จะมีกำลังใจเพิ่มขึ้น